เปียกๆอ่ะ
เฮ้ยงงอะไรวะเนี่ย
เคยเห็นที่แปรงฟันหมาปะ
อะไร
อะไรนี่อยู่บ้านเอาขนมหมามากินเล่น
นิ่มเหมือนขนมปุยฝ้ายอ่ะ
ไม่หวานมากเลย
เจี๊ยบ
โอ้โหนี่เขามีรสสัมผัสจมูกทำไมใส่พริกด้วยเนี่ย
พริกขึ้นจมูกอ่ะ
สิบ
น่ารักอีกแล้วไม่ชอบเลยไม่ชอบเลย
เก้า แปด
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่ยังไม่มีชื่อนะคะกับพี่ Tongvitdivat ครับ
ครับวันนี้จะทำอะไรผมครับ
เขาบอกว่ามี mission ตื่นเต้นเหมือนกัน
วันนี้ต้องปิดตาด้วยเหรอ
นี่อันนี้แบบตั้งใจเลือกให้พี่ตองเลยสุด
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดตาแล้วล้วงที่มันไหที่มีปลาไหลอยู่ข้างในเปล่า
ไม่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 ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
ต้องปิดตาเลยไหม
ปิดเลยโอเคพี่ตองก็คือเดี๋ยวเราจะมีขนมมาใช่ไหมเดี๋ยวเราจะจับก่อนเริ่มจากการสัมผัสเดี๋ยวเราจะดมก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยชิมแล้วเดี๋ยวเราทายว่ามันคือขนมอะไร
โอเค เดี๋ยวนะจับดมชิมแล้วทายใช่ไหม
yes ถูก
มันจะไปยากอะไร
เอ
ลองดูลองดู
อเดี๋ยวรอดูนะ ไหนอะ
อ่ะจับ เป็นไม้เป็นไม้อ่า
เปียกๆอะ
ลูกชิ้นเหรอ
แล้วดมแล้วดม
ผลไม้อ่ะมันดูแบบหยุ่นๆเหมือนเยลลี่อ่ะแล้วก็กลิ่นแบบไม่แรงอ่ะเหมือนคล้ายๆมะขามแต่ก็ไม่ใช่แล้วก็มีเม็ดด้วย
กลิ่นเหมือนกาวเลยครับเฮ้ยงงอะไรวะเนี่ยอาชิมนะ ผมนะว่ามันเหมือนบ๊วยบ๊วยเค็มเหรอ
ไม่ถ้าเค็มมันจะต้องแบบเป็นผงๆปะอันนี้มันเหมือนแบบเชื่อมแช่อิ่มเหรอ
มีเม็ดอยู่ในนั้นด้วยหรือบ๊วยจิ๋วอ่ะ
รู้สึกว่ามันคือมะขามเหรอแต่มะขามมันก็ไม่รสอย่างนี้ปะ
อ่ะทายหนึ่งสองสาม
มะยมเชื่อม
อืมบ๊วยแช่อิ่มเหรอ
คำตอบที่ถูกต้องคือมะยมเชื่อมจริง
ว้า
ไม่จริงเหรอ
ได้หนึ่งคะแนน
ทำไมมะยมมันรสเหมือนบ๊วยอ่ะ
พี่ต้องเปิดมาดูเปิดมาดูเร็ว
เปิดแล้วเปิดแล้วเนี่ยอ๋อ
จ้ะ
อ่า
มันอร่อยเหมือนกันนะ
อ่านี่เก็บไปก่อนคำถามที่สอง
เฮ้ยขนมหมาปะเคยเห็นที่แปรงฟันหมาปะ
อะไรครับ
อันนี้แข็งๆนะ
เหมือนนี้เลยนะกินที่เราเอาเป็นกระดูกหมาให้หมากินปะ
ใช่ ไหมที่ขัดฟันหมา
มันดมก่อน
มันมันเหมือน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีกลิ่นหวานมันมีกลิ่นหวานมันต้องหวานแน่
มันเออมันน้ำตา มันเอ้ยอันกลิ่นดีคุณมากกี้ว่ากี้เคยกิน
อะไรนี่อยู่บ้านเอาขนมหมามากินเล่น
เฮ้ยตอนแรกคิดว่ามันจะแข็งแต่มันกรอบนะ
ๆไม่หวานมากเลย
เจี๊ยบ
อือหือ
น้ำตาลขึ้นหวานล้วนไม่มีเค็มผสม
แต่มีความกลิ่นคล้ายๆทองม้วนแต่ไม่ใช่อ่ะ
ว่ามันเหมือนกลิ่นอ้อยมากกว่ากี้ว่ากินรู้แล้วกิน
คุณรู้แล้วเหรอ
อันนี้กินมั่นใจเลย
อ่าคุณว่าอะไร
ทาย
กี้ว่าขนมไม้
แน่ใจนะ
กี้เคยกินที่โรงเรียน
คองแคงหรือเปล่า
มันเกือบถูกแต่มันยังไม่ถูกทั้งหมด
เฮ้ย
อืม
มันมีชื่อก่อนหน้านี้ชื่อมันไม่เต็ม
ขนมอะไรอ่ะชื่อเต็มแต่ไม่เต็ม
อ๋อ
ไม้อะมันถูกแต่มันชื่อขนมมันมีชื่อขนมของมัน
มันไม่ใช่ขนมของมันเลยใช่
ใช่
ฮะอันนี้ปั่นปะ
ตังอะไร
เฉลยครับ
ตังเมไม้ค่ะ
อ๋อมันเป็นตังเมเหรอที่กรีนบอกว่าเป็นอ้อยไง
คือตอนที่อยู่โรงเรียนอ่ะมันเรียกว่าขนมไม้มันเป็นมันเป็นคนละยี่ห้อแต่ว่าอันนั้นมันเขียนว่าขนมไม้อยู่ข้างหน้ามันแบบไม่มีคำว่าตังเมก็เลยรู้เพราะว่าเคยซื้อกิน
อ๋อ
ไม่รู้เขาได้สองแต้มมันเนี่ย
ไม่น่าเชื่อ
ตายแล้ว
ได้ถึงสองแต้มแล้ว
ตายแล้ว
อันต่อไป
มา เฮ้ยสักๆอ่ะขนมเปี๊ยะเหรอ
ใช่ เอ๊ะโมจินครสวรรค์เปล่า
อะดมดมใช่คิดว่าขนมเปี๊ยะแน่
ดมโอเคครับ
ปกติถ้าเป็นโมจิมันจะต้องกลมๆแบบ
ๆใช่มันต้องกลมๆอันนี้มันแบนๆไง
แล้วนี่มันคือมันเป็นตัวอะไรเดี๋ยวเนี่ยรสขนมเปี๊ยะปะ
ไส้ถั่ว ขนมเปี๊ยะ
<laughs> เอาผมก็ตามคนสำเร็จผมก็ว่าเปี๊ยะ
ได้อะไร
มันก็ต้องถั่วไหมรสเนี้ย
คิดว่าถั่ว
ถูกต้องค่ะขนมเปี๊ยะไส้ถั่วยังกินได้สามแล้ว
โอ้
เห็นไหมขนมเปี๊ยะไส้ถั่ว
นี่เจ้าแม่ขนมหวานปะเนี่ย
อันนี้ชื่อยาวเลยนะคะ
ต่อให้ครบด้วยใช่ไหม
ห้าพยางค์นะ
ยากแน่เลยอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะคือรูปทรงเหมือนบ๊วยเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ ดูหยักหยัก
แล้วก็มีแบบมีมีเกล็ดเกล็ดอะไรก็ไม่รู้อะเหมือนน้ำตาลเกลืออะไรสักอย่างอ่ะบ๊วย
ดูครุขระครุขระ ที่ต้องโรยผงขาวๆเปล่าเนี่ย
ใช่
กินนะ
เฮ้ยแข็งมาก
ไม่กับบวยต้องมีเม็ดไม่ใช่หรอ
เฮ้ยคิดว่าไม่ใช่บ๊วยละ
อะไรวะ
คิดว่ามะขาม
มะขามห้ารสเหรอมีรสเผ็ดด้วยนะ
อืม
ทำไมใส่พริกด้วยเนี่ย
อืมกินมั่นใจแน่ๆว่าคือมะขามอ่ะอีกสามพยางค์นี่คืออะไรอ่ะมะขามคลุกพริกเกลืออ่ะพยางค์เห็นไหม
อ่ะฮัดชิวเลยเหรอ
พริกขึ้นจมูกอ่ะเสียงเปลี่ยนเลย <laughs> มะขามจี๊ดจ๊าดมาก
มันมีพริกมัน
ไม่มีคำว่าพีค
ห้าพยางค์
มีมันมีสิ่งที่หนูพูดออกไปแล้วด้วยเมื่อกี้เมื่อช่วงแรกๆเลยอ่ะมีอยู่คำหนึ่งอันนั้นไม่คือคำสุดท้าย
ฮะ
พูดอะไรไปบ้างวะ
เดี๋ยวนะมันต้องยากขนาดนี้เลยเหรอครับ
สาม
มะขามคลุกบ๊วย
สองหนึ่ง
มะขามคลุก
อ่ะตอบนะคะ
หมดเวลาอ่ะ
มะขามบ๊วยจี๊ดจ๊าด
มะขามบ๊วยคืนชีพเหรอ
เฉลยครับ
มะขามแก้วคลุกบวย
โอ้
อ่า
ใครจะไปรู้อ่ะ
มาอันสุดท้ายทุกคน
มา
ใครเนี่ย
แต่อันที่
อะไรเนี่ย
โกอ่อนปะนิ่มเหมือนขนมปุยฝ้ายอะ
นิ่มแต่ว่ามัน แป้งอีกแล้วอ่ะ
ใบเตย
โหนี่เขามีรสสัมผัสจมูกคุณได้กลิ่นใบเตยเลยเหรอเนี่ย
จริงๆพี่ตรงดมดีๆ
อ้าวกินได้ยังครับ
สัมผัสไม่คุ้นเลยอ่ะ
ข้างในคืออะไรอ่ะ
ตอนตอนนี้มันฮิตมากอะแต่ว่าเขาแบบมี่การแบบทำให้มัน
ใช
advance กว่าเดิมแต่อันนี้คือแบบ ori origi
ให้ สองพยางค์เท่านั้น
เขาชอบกินกับนมปะเฮ้ย
ทำร้านขายของชำเลยล่ะ
อันนี้กินไม่เคยกินอ่ะ
คิดว่าอันนี้เชื่อเธอต้องรู้
จริงปะคืออะไรอ่ะ
คิดว่าเธอตอบมีออกบูธเยอะด้วยนะอันนี้คือ original
ขนมนี้เปล่าเดี๋ยวนะปั้นสิบปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปั้นจิมันจะเป็นรูปคล้ายๆกะหรี่ปั๊บเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยมันมี texture เคี้ยวเหมือนมะพร้าวเลย
ใช่อะมะพร้าว
สิบ
น้ำไหลอีกแล้วไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยอะไรอ่ะ
เก้า แปดเจ็ด
อะไรล่ะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะคือ
ห้าสี่
อันนี้ไม่รู้จริงๆ
สาม
คืออะไรอ่ะ
สองหนึ่ง
ตอบค่ะ
ว่า
โมละครับโมมา
โกอ่อนอ่ะ
อ่ะอ่ะตามเขาไปอ่ะโกโกก็ได้อ่ะ
เฮ้ยเราคุณละ
อ่าโอเค
อ่า
โกแก่ก็ได้อ่ะ
เฉลยแล้วนะคะ
โอเคครับเฉลยครับ
อืม
บ้าบิ่นค่ะเปิดพี่ลองเปิดดู
บ้าบ้ากำลังจะพูดเลยอ่ะบ้าบิ่นสีม่วงๆอ่ะเคยกิน
บ้าบิ่นแบบ original
นั่นนั่นคือแบบเออ
อ๋อมันคือสรุปเป็นมะพร้าวเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะเป็น
ใช่
ก็คือทำแบบมะพร้าว
มะพร้าว
กินคุณกินขนมมาบ่อยใช่ไหม
ร้านขายของชำนี่ค่อนข้างชอบ
สรุปคะแนนกัน
กินได้สาม
ผมหนึ่งแบบตามคนสำเร็จด้วยจริงๆต้องสูตรคอมเมนต์กันมานะครับอ่ะแล้วรอบหน้าเดี๋ยวให้กินจัดให้ครับว่าเราจะมาถ่ายอะไรกันต่อครับ
แต่ว่าบ้าบิ่นอร่อยมากเลย
ครับ
อันนี้คือแค่ อี พี เริ่มต้นเท่านั้นเป็นแค่แบบน้ำจิ้มเดี๋ยวเรามีอะไรแปลกๆรอพวกคุณอีกเยอะนะคะทุกคน
ครับอย่าลืมติดตามชมนะครับ
ใช่ค่ะ
Green P Y S ครับกด subscribe ด้วย
กล้วยหอมจอมซนค่ะ
สรุปเราชื่อนี้เหรอ
หรือจะเพิ่มมันอีกไหมคะ
<laughs>